เย้
เย้อยู่ไหมจ้า
วันนี้มา react เป็นแฟนฉันแล้วนะ In a
เอ็มชี
relationship OST ของกี่หมื่นฟ้านะคะ
เป็นเพลงคู่
เพลงคู่เพลงสุดท้าย
เพลงคู่มาตอน EP 12
ไม่แต่มันน่ารักไง
มาตอนจบใช่
มัน
มีเพลงคู่เป็นของตัวเองสุดยอดเลย
น่ารักมาก น่ารักนะไม่คือตอนที่ฟังในซีรีส์อะ
อืม มันเป็นเพลงรักอะเข้าใจป่ะคือมันเป็นแฟนกันแล้วอะอย่างเงี้ย
คือ มันเป็น มันเป็น feel แบบติดหู
ดนตรี
เออแบบว่า
เมโลดี้ทำนองอะไรว่าไป
อะไรอะ You're my my อะไรเนี่ยแหละจำไม่ได้
You're my only one ที่รักครับไม่ใช
ไม่ใช่
่
มันจะเป็นอะไรอ่ะของฉันอะไรเงี้ย is mine เออประมาณนั้น
เออ
น่ารัก
เป็นแฟนฉันแล้วนะเป็นแฟน
เป็นแฟชั่นแล้วนะ is a relationship
ในชีวิตจริงเหรอคะหรือว่ายังไงว้าวอ๋อ
เขาแทนตัวละคร เขายังแทนตัวละครอยู่
แต่นี้มัน ในนี้มันไม่ใช่ภาพในซีรีส์นะ
อ่ะเดี๋ยวดูว่าใช่เดี๋ยวดูว่า
ก็ในซีรีส์มันไม่มีภาพนี้เลยอะหน้าปกเนี่ย
ก็มันเป็น MV ไง เขาทำ MV ไง
ก็ชีวิตจริงอะ เอาไปดูไปดูเลยไหมไปดูไปดูเลย
ก็นี่ไง แบบกึ่งชีวิตจริง MV กึ่ง
It's real
ก็ทำแบบว่าอะไรอ่ะ ดูแลแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำแบบดูแลแล้วก็แบบทำงานด้วยกัน คนเป็นแฟนกันคนเป็นแฟนกันทำงานด้วยกันก็จะมีความสุข
partner หรอ
มีความสุขมากกว่าเดิม
เออ
จะชอบไปทำงานทุกวันเลย
อ่ะไปดู
เออ
เฮ้ย feel แบบเกาหลีเกาใจว่ะแบบเหมือนไอเนี่ย นี่ไง you are my my my
เออ you are my my now
เอา
Attention please. We're in a relationship
ว้
อ๋อ we
now.
าว
in a relationship นะ จ๊ะ
we are relationship now
นานจัง
น่ารักอะ
รอตั้งนานนะรู้ไหม
เธอไม่ต้องถือ
นานจริง
พี่ถือให้เอง
นานกว่าจะได้เปิดใจ
เอ้ยน่ารักอะ
แล้วก็มาถึงสักที วันที่ฉันได้เรียกเธอ baby You're my baby
พี่โทรใจเย็นๆหน่อยได้ไหม ละครมั้ง
ดีจัง
แวนแวน
อืม
เธอก็คิดแบบฉันใช่ไหม ไม่มีคำว่าแอบชอบอีกต่อไป ก็ไม่ต้องมาคอยแอบห่วง ตอนนี้ฉันห่วงได้ใช่ไหม
ไม่ต้องแอบแล้วไงมันห่วงได้แล้ว
'Cause you are mine เธอคบกันต้องมีกฎเธอต้องทำให้
คือฟังเพลงนี้แล้วอยากมีแฟนเลยนะจริง
อุ้ย
ได้หมดเตรียมเลคเชอร์ขึ้นมาจดตั้งใจฟังนะครับ
มุมเมื่อกี้ อุ้ย โอ้ยพี่โทรอย่ายิ้มอย่างนั้นได้ไหม
เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอห้ามไปมองมองใคร เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอห้ามไปบอกให้
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะมองทางด้วยจ้า ขับรถน่ะ
ชนละมั้ง
ถึงใคร
อุ้ยน้องก้องน่ารักจังเลยอ่ะ
ยอมให้เธอทั้งใจ แต่ห้ามนะห้ามไปทำกับใคร
เบรกแรงมาก
กับฉันคนเดียว
รถเสีย รถเสียไปอีก
อุ้ยน่ารักอ่ะ ทำไมไม่จอดอ่ะคุณพี่
เฮ้ย
ฉันจอดแล้วนะ
แต่แบบ นานๆทีจะเป็น MV ดูมันดิทำ MV แบบนี้นะ
เนาะ โอ้ถึงรถเสียเขาก็ happy เขา
จบจะไปไหนล่ะ ไม่กลับละ
confirm สถานะยังเป็นทางการคอยดูจะประกาศทุกช่องทางฉันจะโพสต์รูปเธอแบบไม่เว้นวันเอาให้เพื่อนมันอิจฉาเลยก็แล้วกัน
มีแวะไปบ้าง อื้อหือ
โทษทีทนอิจฉาไปก็แล้วกันเธอคบกันต้องมีกฎ
พี่โท
เกิน
เธอต้องทำให้ได้
นี่มันเอ็มโอ๊ย
เตรียมเลคเชอร์ขึ้นมาจดตั้งใจฟังนะครับ เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอห้ามไปมองใครเป็นแฟนฉันแล้วนะเธอห้ามไปบอก
มีอย่างนี้ด้วย อุ้ยที่ไหนอ่ะสวยนะ
ขออนุญาตปิดจมูกนะคะพอดีเหม็นความรัก
เธอจะดื้อเธอจะงอน
โอ้โห
ยอมให้เธอทั้งใจ
โอ๊ย
แค่ห้ามนะห้ามไปทำกับใคร
สายตาสายตา
โอ
โอ๊ย
้ยพี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่ฟ้า มันล็อกเลยมันล็อกเลย
ตัวเล็ก
โอ้ย
โอ้ย
EP 13 หรือเปล่า
โอ๊ ย
EP 13หรือเปล่าคะเนี่ย
เกินไปไหม อุ้ยร้อนจริงๆมันร้อน
ปูนปูน ปูนปูนมาแล้ว
<coughs>
เธอไม่ต้องทำอะไรนั่งเฉยๆเธอนั่งเฉยๆพอ
อุ้ย ไปเซอร์ไพรส์
พี่โทรหล่อจังเลยอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่ให้ดูอยู่คนเดียวจบ เขาไม่ได้ให้เราดูค่ะ
เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอ
อุ้ยน่า
เขาอยากรู้สองคน
มองใคร
มีท่าด้วย
เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอห้ามไปบอกคิดถึงใครเธอจะดื้อเธอจะงอน
น่ารักอ่ะ
ยอมให้เธอทั้งใจ
challenge มาแล้วมึง
ห้ามไปทำกับใครทำได้กับฉันคนเดี
เตรียมเลย
โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้โห
อืม
ต้องอิจฉาใคร อิจฉาพี่โทหรือว่าต้องอิจฉาน้องก้องที่
อิจฉาน้องก้องดีกว่าโอ้ย
โอ้ ย
อิจฉาน้องก้องดีกว่า
ตกหันหลังไปเบียดตกน้ำอ้าวจบแล้ว
มันสั้นเนาะ
เอาจบไปเลยแบบ
มันเพลินไง
หรอจบไปเลย
มันสั้น
เธอเห็นไหมตอนที่พี่โทดึงแล้วมันตุ้มตึ้มพลิกกลับด้านคือ
อุ้ย
ได้ยังไงทำแบบนั้นได้ยังไงเนี่ยอันนี้ที่พี่โททำมันเนี่ย
โอ้ย
คบกันต้องมีกฎเธอต้องทำให้ได้หมดเตรียมเลคเชอร์ขึ้นมาจดตั้งใจ
กัด
อันนี้ MV หรือว่า
ฟังนะครับ
Vlog สองคน Vlog คู่รัก
เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอห้ามไปมองใคร
จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะมันเป็น Vlog คู่รัก
เอาเพลงมาใส่เฉยอ่ะ
อืม คืออัดเพลงไว้ตั้งแบบเกาะตั้งแต่ซีรีส์
เออ
EP 1แหละ
แต่เพลงมันน่ารักนะมันแบบลองตามได้แล้วมันมี challenge ด้วยใช
มัน จำง่าย มัน่จำง่ายมันจำคือเพลงไหนเนี่ยมันต้องจำง่ายอ่ะเออแล้วคนแบบคนจะฟังอะไรเงี้ย
อืม ใช่ เหมาะสมหล่อแล้วก็น่ารักมันโอเคมันใช่มันถูกต้อง
มันอยากเป็นน้องก้องอ่ะ
มันโทมัสก้อง
มันอยากเป็นน้องก้อง
ก็จริงอยู่ก็ใช่
ฉันอยากเป็นน้องก้อง คือถ้าพี่โทจะหล่อขนาดเนี้ย
แต่ไม่ได้ไง เออไม่ได้ไงมันไม่ได้ไงกิฟ
คือพี่โทหล่อขึ้นมากอันนี้พูดได้ปะ
ได้
คือหล่อขึ้นมากอะหล่อแบบ ตอนที่เข้าดูมันดีไหมก็ได้คือแบบว่าก็หล่อก็หล่อแล้วอะ
ก็ยังเป็นหนุ่มตีอยู่ยังเป็นหนุ่มตีหนุ่มตีใสๆหนุ่มตีใสๆอยู่เออหนุ่มตีใส
เออแบบคนเงียบๆอะไรเงี้ยแต่พอแบบอยู่ไปเรื่อยๆอะ โอ้โห ก็ทำให้พี่โทเปลี่ยนไป
ๆไม่พี่โทยอมน้องก้องคนเดียวค่ะ
พระเอกทั้งดูมันดิยอมคู่เขาคนเดียว
น่ารักอ่ะ
คือมันดีเกินอ่ะ คือชอบเกิน
ฉันชอบอันที่ไปอันเนี้ยน่ารักดีนะ เพลงจบเร็วมาก
มันเป็นเพลงสั้นๆฟังเพลินอ่ะ
ฉันกับเธอเป็นเป็ดที่อยู่ในน้ำได้ไหมตรงนั้นแบบแอบแบบเป็ด
แต่เป็ดมีหลายคนนะ ไม่ทุกคนน่ะเป็นเป็ด
เออ
ทุกคนอย่างนี้
เออ
อะไรกัน
มันเป็นเพลงที่น่ารักอีกหนึ่งเพลงนะคะทุกคนอันนี้เป็นแบบ Official MV เลย
อุ้ยแต่
เป็นแฟนฉันแล้วนะอุ้ยมันเป็นมันเหมือนบอกหรือเปล่าบอก
ยอด
จริง
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะมันจะฮอปมันจะเย็นกันหมด
ไม่ได้ชงนะไม่ได้แบบไม่ได้จิ้นแต่แบบเฮ้ยอ๋อคือแบบบอก
บอกกัน
แจ้งให้ทราบ
เขาแจ้งทางเพลง
อ่าใช่แจ้งให้ทราบ
ว่าเป็นแฟนฉันแล้วนะคือเป็นแฟนกันแล้วนะ
เออ ใช่
จบก็คือเป็นแฟนกันตั้งแต่แบบ รู้จักกันแรกๆเลย
เฮ้ยโอ้โห
คือชอบกันตั้งแต่แรก
เพราะว่าเลือกตั้งแต่คนแรกคนเดียวด้วยเออ
โอ้ยเดินเขาชอบตั้งแต่เดินเข้าบ้านดูมันอยู่มาแล้วจ้ะ
เอาจ้าใช่จ้า
เลือกตั้งแต่ตอนนั้น
ก็ถ้าไม่ใช่น้องก้องไม่เอานี่อย่างนี้เลยพี่โท
อืม จริง คือคนอะไรโกรธยุงได้อะ
อ่ะ
เอางี้
ผิดอะไรผิดอะไรผมผิดอะไรครับผมแค่บินใหม่เฉย
ยุงผิดอะไร เออคือถ้ายุงพูดได้อะผิดอะไร
อิจฉาอะไรผมวะเนี่ย
เออแค่อยากบินผ่านเฉยๆเพราะว่าหมั่นไส้ความรัก
โอเคโอเคทุกคนจบแล้วไปดูกันนะครับที่ช่อง DMD Music นะ
ใช่เป็นแฟนฉันแล้วนะ กี่หมื่นฟ้านะคะแล้วก็ถ้าใครแบบ
ใกล้100,000แล้วนะ
จริง
ไปเร็วอยู่นะใกล้100,000แหละ
เออหนึ่งวันหนึ่งวันจะใกล้ 100,000แหละแต่ถ้าแบบใครอยากแบบดูซีรีส์ไปด้วยฟังเพลงไปด้วยก็ไปดูย้อนหลังได้ที่ไอชีอีนะคะ
อืม ไป ใช่ แต่อาจจะไม่ได้ฟังเพลงสักเท่าไหร่ถ้าดู iQIYI
ใช่ เพราะว่าตอนนั้นมันจะเป็นแบบว่า สมกุยที่ทะเล เข้าใจปะคือตอนนั้นน่ะเพลงเนี้ยมันอยู่ที่ทะเลแล้วทะเลอ่ะเชื่อว่าไม่มีใครไม่ได้ฟังเพลงหรอกก็มาดู MV ดีกว่า
เออ แล้วฉั นที่มีอยู่ตอนหนึ่งที่ฉันเรียนแล้วฉันฉันยังฟังดิฉันพูดไม่รู้เรื่องว่าฉันพูดว่าอะไรวะ
เออ เออ คือแบบมันเกินไปอ่ะ
เออ
มัน มันนอกบทมันเป็นแฟนกัน
ไม่ใช่ เขาถ่ายซีรีส์
เอา อ๋อ
โอเคจบ
เออนอกเรื่องอีกแล้ว
อ่ะ เออขอให้เอ้ยแต่ฉันว่าน่าจะมีแฟนมีตนะทุกคนเตรียมนะไม่รู้แต่อยากให้มีเถอะเพราะว่าพี่เอาทำอย่างนี้แล้วไงวันนั้นใช่ไหม
มีอยู่แล้ว อืม อืม
รอลุ้นแฟนมีตกันนะคะ
มีเถอะดังขนาดนี้ ดังขนาดนี้มีเถอะ
ใช่ สาธุถ้ามีแฟนมีตฉันจะ
อย่า มีแน่
โอเคให้มันมีก่อนนะ
ๆอืม
ขอให้ซื้อบัตรทันด้วย โอเคค่ะทุกคนไปแล้ว
ไปแหละบ๊ายบาย
เป็นแฟนฉันแล้วนะเป็นทำไมไม่เป็นเพลงมาเป็นแฟนกันแล้วนะ
อ๋อเขาแจ้งให้ทราบเฉยเขาบอกกันเองอืม
อ๋อเพราะว่าเขาบอกอ๋อ โอเคจบจบ
เป็นแฟนฉันแล้วนะแบบก็เธอขอฉันเป็นแฟนอยู่แล้วอะเออเขาแจ้งให้ทราบเฉย
เออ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  โอเคโอเคโอเค
บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายค่ะทุกคนอย่าลืมไปฟังนะ